สวัสดีครับ สวัสดีฮะ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ เป็นไงครับพี่ๆน้องๆทั้งหลาย บรรยากาศฝนก็ตกนะฮะ ตกทุกวัน คลิปก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ <laughs> นะเพราะว่าไม่มีอะไรจะถ่าย คันนี้ก็มา กี่วันแล้ว 3 วันแล้ว นะครับ ลากมานะครับ ลากมา อันนี้เป็นรถยี่ห้อซันยองนะซันยองเซงยองนะครับ เกาหลีนะครับสตาวิกนะฮะรุ่นสตาวิกนะครับ เครื่องดีเซล common rail นะครับ5สูบ เครื่องเหมือนเบนซ์นะครับ แต่ระบบไม่ใช่นะครับ คล้ายๆกัน หัวฉีดก็จะเป็นเดลไฟนะครับ เป็นรถแวนขนาดใหญ่นะฮะ VIP คันนี้ก็ทำอยู่ที่นี่ตลอดนะครับ นี่ลากมาจอดอยู่กับบ้านเฉยๆไม่ติด แต่เคยไปต่างจังหวัดแล้วก็ไม่ติดนะครับ มันอยากจะติดมันก็ติดเองนะครับ ขี่ๆไปดีๆเนี่ย พอไปดับเครื่องมาไหลปุ๊บสตาร์ทไม่ติดเลย คันนี้ผมตรวจเช็คดูหมดแล้วนะครับ ก็เจอปัญหาแล้วก็สั่งอะไรมาเรียบร้อยนะครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบไฟนี่แทบจะไม่เกี่ยวเลยนะฮะว่าเป็นอะไรเดี๋ยวก็ ผมจะบอกนะครับเพราะว่า เวลาเราเข้าเครื่องสแกนเช็คโค้ดปัญหาเนี่ย มันก็จะฟ้องอุปกรณ์เซนเซอร์นะครับ แต่พวกนี้ไม่เสียนะ ไม่เสียนะครับ มันจะมีปัญหาที่ ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็จะมองข้ามไปเลยนะครับ คันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องควันขาวด้วยนะรถไม่ค่อยได้วิ่งเร็วนะครับ จอดซะมากกว่า ไปต่างจังหวัดมาจอดที่บ้านก็ ติดเครื่องควันก็เหม็นด้วยนะครับ นะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน นี่ในรถ ก็จะเป็น แวนนะครับ มีทีวงทีวี ขนาดใหญ่ เครื่อง 5 สูบเกียร์ออโต้นะครับ นี่ฮะลูกเล่นเพียบ เป็นทั้งตำแหน่งเกียร์ D ปกติและเป็น manual นะครับ มี power switch Sport แล้วก็ Winter วิ่งธรรมดากับวิ่ง ต้องการความเร็วอัตราเร่ง มีคันเร่งไฟฟ้านะครับ ติดเพิ่มแต่ ผมถอดออกแล้วไม่ใช้แล้ว ถอดออกแล้ว เกียร์บวกลบ จะมีตรงนี้นะครับ บวกลบ บวกลบลบลบโคตรมันอะ แล้วก็จะมีตรงนี้เนี่ยเห็นไหม บวกลบ ที่พวงมาลัยด้วย เป็นไม่ถ้าเป็นแบบ paddle shift อะไรนะที่อยู่ตรงนี้ แต่อันนี้เป็นกดเอานะครับ ก็โอเคนะ ตึกตึกตึกบวกลบเนี่ย มือสองมือกดซ้ายขวาเลย ไม่ต้องกระดิกนะครับ ใช้นิ้วโป้งกด ก็จะเป็นนี่ ก็จะมี ล็อกคันเร่งด้วยนะครับ cruise control นี่ นะครับ ล็อกคันเร่ง เป็นเครื่องดีเซล 5 สูบนะครับ ความจุนี่ไม่ต้องพูดถึง อลังการงานสร้าง เพิ่งไปฟัดกับ 1.9 มามันหมานนะครับเนี่ย <laughs> กดติดตูนเลยเออ ตอนเอาออกไปลองนี่ควันนี่เป็นดงเลยนะครับ หลังจากที่มันสตาร์ทติด คันนี้เข้าเรื่อง ผมลบโค้ดไปแล้วสิ ตอนนี้โค้ดที่มันจะขึ้นอยู่นะ มันก็จะเหลือแต่หัวเผา มันจะแต่หัวเผา เปิดสวิตช์ก่อน ทำไมมันยังตุงตุงเลยเปิดมันเปิดอีกรอบนะ ก็ มัน Data Read Double Code นี่ครับ อันนี้จะขึ้นหัวเผานะครับ ระบบหัวเผานะ แต่ตอนแรกมันจะมีตามท้ายด้วยCMP นะครับ เซนเซอร์ cam เซนเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะ ขึ้นเพราะว่ารถคันนี้มันสตาร์ทไม่ติดนะครับ สังเกต เวลาเราสตาร์ทนะครับ รอบมันจะกระดิกขึ้นนะ เหมือน D-Max อะถ้ารอบมันกระดิกขึ้นแสดงว่า พวกเซนเซอร์อะไรก็น่าจะปกตินะครับ ถ้าวัดรอบไม่กระดิกเลยเนี่ย รอบเครื่องต้องเร็วด้วยนะ แล้ววัดรอบกระดิกขึ้น ก็จะมีโอกาสสตาร์ทติดนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ย สตาร์วิกคันนี้เนี่ยก็สตาร์ทให้ยังไงก็ไม่ติดนะครับ ทีนี้พอเวลาเราสตาร์ทลากยาวหลายๆครั้ง มันจะเกิดอะไรรู้ไหม มันฟ้องครับ มันฟ้อง CMP นะครับพวก Camshaft Sensor นะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าเซ็นเซอร์เสียนะครับ มันไม่ได้เสียนะฮะ คือเราใช้ระยะเวลาในการสตาร์ท ลากยาวมากเกินไป Isuzu D-Max ก็ฟ้องนะครับ ถ้าสตาร์ทลากยาวแล้วไม่ติดอะ เวลาสมมุติว่าเราไปดึงสายน้ำมันออกก็แล้วกันอะปล่อยเปิดแป๊บน้ำมันออก แล้วลองสตาร์ทลากยาวๆดีครับ ตอนแรกๆตอนสมมุติว่ามันสตาร์ทติดนะ เราไปเปิดระบบแป๊บน้ำมันออกก็ได้คลายน็อตออกให้น้ำมันมันรั่ว แล้วเราไปสตาร์ทเด มันจะลากยาวนะเชิดไม่ติดนะครับเพราะมีการรั่วไหลของน้ำมัน แต่ทีนี้มันจะมาฟ้องเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับ เซ็นเซอร์ cam นะ พวกอีซูอ่ะถ้าเป็นอีซูนะครับ D-Max มันก็จะฟ้องเซ็นเซอร์ cam เหมือนกัน ทั้งๆที่มันไม่ได้เสียนะฮะแต่มันไม่สามารถสตาร์ท เครื่องแล้วให้มันเครื่องยนต์ทำงานภายในเวลาที่กำหนดได้ ไฟก็จะเด้ง สตาร์ทประมาณสัก 3-4 ทีแล้วไม่ติดนี่ไฟมันเด้งนะครับ ถ้าเกิดบิดสวิตช์สตาร์ทยากยาวมากเกินไป เกินสักประมาณ 10 วิยังไงเนี่ย มันจะติดนะครับ มันก็เลยกลายถ้าช่างไม่รู้นี่ จะกลายเป็นว่าเซ็นเซอร์ cam มีปัญหานะ แต่ถ้ารถเซ็นเซอร์ cam มีปัญหา มันก็จะบอกเลยว่า เซ็นเซอร์ cam ช็อตหรือว่าไม่มีสัญญาณ หรือว่าสัญญาณการ ป้อนเข้ากล่องเนี่ย ให้กล่องรับรู้เนี่ยไม่มี แต่ก็อย่าเพิ่ง เขาเรียกอะไร อย่าเพิ่งไปแน่ใจนะครับว่าเซ็นเซอร์มันเสีย ส่วนมากกรณีที่เป็น D-Max นะครับ ส่วนมากอยู่ๆก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง ดึงปลั๊กมันดูนะครับ ปลั๊กมันจะดำนะฮะข้างในอ่ะ เพราะน้ำมันเข้าได้นะครับเมื่อปลั๊กเนี่ยใช้ระยะเวลาหลายปีแล้ว น้ำก็จะซึมเข้าได้เพราะมันอยู่หน้าพัดลมนะ แต่ถ้าเป็น All New นะครับ All New พวก เครื่องยูโร 4 ขึ้นไปแล้วแหละเซ็นเซอร์ปลั๊กมันจะหันลง พอปลั๊กมันหันลงน้ำมันก็เข้าครับไม่ค่อยเสีย เสียยากนะครับเซ็นเซอร์ ส่วนมากที่มันจะเสียเพราะว่าน้ำมันเข้านะครับ แล้วก็ขาไฟอ่ะ ขาของปลั๊กตัวเซ็นเซอร์มันเริ่มดำนะพอมันดำปุ๊บ มันจะลามเข้าไปยังข้างในระบบวงจรนะครับ มันจะทำให้เซ็นเซอร์เสีย ถอดออกมาเอากระดาษทรายขัดขัดถูๆดูก่อนนะครับ แล้วตัวปลั๊กเนี่ยถ้ามันดำเนี่ย ก็ลองแยงๆขัดขัดถูๆเผื่อมันติดนะครับ ถ้ามันติด แต่มันทำงานไม่สมบูรณ์มันก็จะออกแนวเคกนะครับ มันเครื่องมันจะเคกแก๊กแก๊กแก๊กนะฮะ นะครับผมถ้าเปลี่ยนเซนเซอร์แล้วปลั๊กมันดำนะถ้าตัวปลั๊กด้านปลั๊กสายไฟเนี่ยมันดำเราก็เปลี่ยนปลั๊กด้วยนะครับ ตัดต่อเปลี่ยนปลั๊กใหม่ปลั๊กก็มีขายนะ ปลั๊กเซ็นเซอร์ท้ายรางก็เหมือนกันนะครับ นะอันนี้กรณีของ D-Max นะ ส่วน เข้าเรื่องอีกรอบหนึ่งซันยองสตาวิก คันนี้ก็พอเราสตาร์ทนานๆ ไฟรูปเครื่องก็จะเด้งขึ้นมาฟ้องว่า camshaft นะฮะเซนเซอร์ cam นะครับ แต่เราก็ต้องดูประโยคท้ายต่อท้ายด้วยนะครับว่า เรา มีการสตาร์ทที่ว่ายาวนานหรือว่าช็อตนะครับ ก็จะมีประโยคต่อท้ายด้วยนะ ว่าวงเล็บเท่าไหร่หรือว่าบางเครื่องสแกนก็จะมีตารางบอกนะครับ ท้ายตารางเนี่ยบอกว่า มีปัญหาหรือเปล่าอะไรพวกนี้ อันนี้ต้องต่อเชื่อมเน็ตนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราจะดูอะไรเงี้ย จะไม่มีครับรายงาน แต่คันนี้ระบบไฟไม่เป็นไรนะครับ ที่ผมไปจับเจอเพราะว่าอะไรรู้ไหมรุ่นนี้ ระบบน้ำมันเนี่ย จอดเฉยๆรุ่นนี้จอดเฉยๆก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวแยกเนี่ยตัวแยกของ รุ่นนี้ซันยองหรือว่าพวกเบนซ์อะไรอย่างงี้ก็จะเป็นบีบเอานะครับบีบเป็นยางบีบเหมือนบีบเหมือนนาวาร่า NP 300อ่ะ เป็นตัวบีบนะครับบีบบีบบีบ ทีนี้เราบีบไปยังไงมันก็ไม่แข็งนะครับ บีบไปนี่น้ำมันพอน้ำมันมันเต็มระบบในกองโซล่ามันจะแน่นมันจะแข็งนะครับบีบกดไม่ค่อยลงนะ ถ้าเป็นตัวแยกถ้าเป็นระบบแยกก็แยกจนแบบว่ากดไม่ลงเหมือนกันนะครับ พอเวลาเครื่องยนต์ทำงานแล้วมันก็จะนิ่มปกติเนี่ยแหละบีบเล่นได้แต่เครื่องติด แต่ทีเนี้ยเวลาเราจอดเอาไว้เนี่ยน้ำมันไหลกลับถังนะครับรถคันนี้กองโซล่า2ลูกนะฮะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวพาไปดูข้างนอก นี่ครับ พามาแล้ว นะฮะ นี่ครับ แต่ไม่ใช่เบนซ์นะครับ หัวฉีด1 2 3 4 5 5 สูบนะครับ เป็นเดลไฟนะครับ เป็นเดลไฟ ไม่ใช่บอสนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะฮะจอดอยู่กับบ้าน หลายวันแล้วก็จะสตาร์ทก็ไม่ติดมันอยากจะติดก็ติดเองนะครับ สตาร์ทตั้งหลายรอบก็ไม่ติดนะฮะก็ ถอด นี่คือกองโซล่านะครับ กองโซล่า แล้วตัวนี้คือตัวแยกน้ำมัน นี่ครับเป็นตัวบีบนะบีบเล่นเนี่ย เราบีบไปเงี้ย บีบไปเรื่อยๆมันก็จะแข็งนะครับ นะฮะ ถ้าระบบ นี่นะนี่แข็งแล้ว แต่ทีนี้ ตัวเนี้ยที่ผมแก้ไขไปแล้ว คันเนี้ยตอนแรกๆนะครับบีบอย่างเงี้ยบีบเท่าไหร่ก็ ไม่มีตัวนี้จะไม่แข็งเลยนะครับจะไม่เบ่ง เพราะว่า น้ำมันปั๊มเข้านี่นะครับกองดักน้ำ แล้วก็ออกจากกองดักน้ำไปเข้ากองโซล่านะครับ ไปเข้ากองโซล่านะครับตัวริม แล้วก็ออกจากกองโซล่าไปเข้าเครื่องนะครับเข้าระบบปั๊มนะเข้าตัวปั๊มนะครับนี่ตัวเบลอเลย พอเข้าปุ๊บน้ำมันก็จะไหลกลับนะครับ แต่ทีนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ พอมันเข้าอย่างนี้นะครับ มันออกนี่เสร็จมันไม่ออกนี่อย่างเดียวมันมาออกนี่ด้วยนี่มาออกอันนี้แล้วก็กลับถัง มันไม่เข้านี่นะครับ คือแทนเนี้ยดันเข้านี่เต็มร้อย ดันไปออกนู่นด้วยนะครับ ก็เลยถอดออกมาแล้วก็อุดนะครับอุดเสร็จ อุดพออุดนะใช้ ใช้แบบท่อน้ำมันเนี่ยแหละ แล้วก็เอาน็อตอุด อุดเสร็จนะครับ แล้วก็แยกบีบมันก็แข็งนะ พอแข็งปุ๊บสตาร์ทดู พอเราไล่ลมเสร็จสตาร์ทมันก็จะติดเลยนะครับ พวกนี้ก็สตาร์ทหลายทีกว่าจะติดนะครับ ไอ้ประเภทเนี่ยอย่างเงี้ยวิ่งวิ่งไปไฟไม่โชว์นะ ไฟไม่โชว์ไม่เด้งแล้ววิ่งวิ่งไปจอดกินข้าวดับเครื่องพอจะขึ้นรถอีกทีสตาร์ทไม่ติดนะครับ บางคันก็ เบื้องต้นนะครับเนี่ยมาบีบตัวแยกมันก่อนเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนไอ้ตัวที่บีบวัดแรงดันในโรงพยาบาลอ่ะไอ้วัดแรงดันวัดความดันอ่ะ นะครับ เหมือนนาวาร่ามี300เนี่ยเงี้ย เห็นนะเนี่ยเป็นตัวบีบตัวแยกนะครับเนี่ย นะครับ อุดตัวนี้เลย อุดเสร็จแล้วก็สตาร์ทนะครับสตาร์ทอยู่สองสามไม่กี่ทีก็จะติดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ของใหม่ เดี๋ยวพาไปดูของใหม่ นี่ของใหม่อันนี้กรองดักน้ำสั่งมาจาก ช้อปปิ้งแต่ของแท้นะครับ ของดักน้ำนี้แท้นะ ตัวนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ แต่มีเซ็นเซอร์จับข้างล่างเห็นไหม ตัวนี้ก็แพงหน่อย นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นอะไหล่ทดแทนนะครับ นี่ อะไหล่ทดแทนนะครับ นี่เลย เมื่อกี้ผมแกะนี่ออกไปแล้ว นี่เห็นไหม สังเกตนะมันกิ๊ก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 เนี่ยมันจะมีลิ้นวาล์วเป็นลูกเม็ดลูกปืนอยู่ในนี้นะครับ ตัวเดิมเนี่ยที่มีปัญหาที่มันน้ำมันไม่เก็บแรงดันนะครับ ก็คือ กรองอาจจะสกปรกมากนะครับ แล้วลูกปืนเม็ดลูกปืนในเนี้ย มันมีปัญหานะครับ อาจจะโดนเศษสกปรก นะครับ มันก็เลยเปิดบ้างปิดบ้างนะครับ มองไปมันจะมีเม็ดลูกปืนอยู่ในนี้นะครับ มองไม่เห็น เนี่ยอยู่ในนี้นะครับ เป็นลิ้นวาล์วอยู่ในนี้นะครับ นะฮะเวลาเราแยก เวลาเราบีบแยกน้ำมันเข้านี่เราก็จะออกนี่นะครับ พอเราช่วงเราบีบเนี่ยเม็ดลูกปืนมันจะวิ่งขึ้นนะครับ ดันน้ำมันเข้าไป เม็ดลูกปืนมันจะวิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้น้ำมันมันไหลกลับถังนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันมันไหลกลับถัง นะฮะพอเราบีบปุ๊บมันจะออกแต่ท่อนี้นะครับ พอมันเต็มอะไรแล้วเครื่องติดแล้วมันก็จะทำงานสลับกันไปนะ ฮะก็คือ ถ้าเอาง่ายๆก็ ถ้าช่างไม่รู้ก็ตายน้ำตื้นนะครับ ประมาณนั้นถอดยันหัวฉีดอะนะครับ ถอดยันหัวฉีด ถอดยันปั๊ม เพราะว่าไอ้นี่แค่นี้แหละ นะครับซันยองนะฮะซันยองทาทานะครับ ทาทาซีนอน ที่เป็นเครื่อง common rail ก็ใช้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกล่องนะ ลูกเดียวเนี่ยใช้ได้กี่ยี่ห้อ เป็นของอะไรทดแทนนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าใช้ได้ยี่ห้อเดียวนะครับ นี่ นะครับกองโซล่าซันยองตอน นี่สตาวิกนี่แล้วก็ทาทา ซีนอนปิกอัพ นะก็จะเหมือนกัน นะครับผมเป็นอะไหล่ทดแทนนะ สั่งช้อปปิ้ง พูดไปเถอะผมสั่ง Lazada เนี่ย <laughs> เพราะ ส่วนมากอะไรที่มันต้องสั่งนานๆสั่งไกลๆ Lazada เนี่ยนะครับ นะฮะอะไหล่รถเนี่ย Lazada เลยนี่ได้ของแท้ด้วยเป็นไง สั่ง Lazada เราก็ต้องรู้จักสั่งนะครับ รู้จักดูรู้จัก สังเกตนะฮะ เนี่ยครับมาไกลเหลือเกิน <laughs> 3-4 วันได้อะไร มันก็ไม่ต่างกับ ถ้าอยากได้เร็วๆก็ต้องไปซื้อศูนย์นะครับ ศูนย์ก็ แล้วแต่ครับว่าจะราคาเท่าไหร่ นี่ก็จะมีทางเข้าทางออกน้ำมันนะเห็นไหมมีลูกศร นะครับอันนี้เป็นกองดักน้ำ นะกองดักน้ำแต่ก็เปลี่ยนไปนะครับดีกว่าข้างในมันขึ้นสนิม เพราะรุ่นนี้เวลาซ่อมแล้วแพงมาก ฉีดหัวนึงก็ โอ้ไม่รู้กี่ตังค์แต่มีนะหัวฉีดใหม่นะครับเดลไฟ ส่วนมากจะเป็นเกาหลีนะครับเดลไฟ เกาหลีจีนอะไรอย่างนี้ นี่กองโซล่านะครับหนัก หนักอยู่เนี่ยจะมีเม็ดลูกปืนเวลาเราดูดเล่นอ่ะมันจะ ลูกปืนมันจะวิ่งขึ้นมาแล้วกึ๊บ นะฮะ น้ำมันจะไม่ออกตัวนี้ครับเวลาเราบีบแยกนะ แต่เวลาเราปล่อยมือเนี่ยมันอาจจะดูดกลับ แต่เวลาเราแยกลงมาน้ำมันดันเข้าปุ๊บลูกเม็ดลูกปืนจะเด้งขึ้นนะครับเด้งขึ้นมาปิดรูเพื่อไม่ให้น้ำมันมันไหลกลับถัง นะครับมันเป็นระบบหมุนเวียนนะครับข้างในนี้ก็จะมีสปริงด้วย มองไม่เห็น นะครับ อันนี้เป็นเสียงลูกปืนนะครับวิ่งอยู่ในนี้ ก็ พอเราเปลี่ยนเสร็จ ก็ต้องตัวนี้ก็ยังไม่ต้องใส่นะครับเนี่ยตัวกลางนี้ยังไม่ต้องใส่นะครับยัดน้ำมันให้น้ำมันมันออกตัวนี้ก่อน พอน้ำมันมันออกรูนี้เสร็จแล้วเราก็บีบเราก็เสียบคืนนะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ ตัวนี้ก็ดึงออกไม่ยากหรอกครับเดี๋ยวผมจะดึงมาให้ดูว่ามือเดียวด้วย ก็เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าไว้เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับว่า เปลี่ยนเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ตัวนี้ก็คือนี่นะครับ CMP นี่ เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เอ้ยเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวเซ็นเซอร์ cam อ่ะเนี่ยอยู่นี่ครับ นะอยู่ข้างบน นะครับผม อยู่ข้างบน เวลาเราสตาร์ทนานๆมันก็จะฟ้องนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะเดี๋ยวเปลี่ยน อีกคลิปหนึ่งนะฮะอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ